พาพี่น้อง FC ที่เคารพนะครับมาชม พระรอดพิมพ์กรรมการพี่น้องครับ สภาพโอ้โห เรียกว่าผิวเดิมๆนะครับพิมพ์ทรงคมชัดมากๆพี่น้องครับ นี่คือพระนิรันตรายนะครับที่ถือว่างดงามที่สุดหนึ่งองค์นะครับ หลวงปู่ทวดปี 2497 พิมพ์พระรอดนะครับ พระรอดนั้นจะมีพิมพ์หน้าใหญ่นะครับพิมพ์พระรอดนะฮะมีพิมพ์หน้าใหญ่ มีพิมพ์กลางมีพิมพ์เล็กมีพิมพ์กรรมการนะครับมีพิมพ์ชะลูดเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าทุกพิมพ์นั้นล้วนแต่ได้รับความนิยม และโดยเฉพาะพิมพ์กรรมการเอกลักษณ์ของท่านก็คือบริเวณปากพี่น้องดูนะครับ นี่ครับปากจะเป็นลักษณะแบบ ข้างบนโค้งลงข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือปากพิมพ์กรรมการเราขยายดู นี่ครับ จะแตกต่างจากพิมพ์อื่น ใบหน้านะครับศีรษะโหนกนูนนะครับเหมือนพิมพ์พระรอดใหญ่เลยแต่ว่าปากนั้นจะโค้งลงมา นี่ครับ โอ้โห องค์นี้ผิวเดิมๆนะครับโอ้โห นี่ครับคราบ นะครับ น้ำว่านเห็นไหมครับไข่โอ้โหเป็นจุดๆสวยงามเหลือเกินนะพี่น้องที่เคารพ นี่ครับ นี่โอ้โห ผิวพรรณเนาะพี่น้องที่เคารพนี่ฮะ เจอแบบนี้ก็คือ ไม่ต้องสืบนะพี่น้องที่เคารพนี่ครับ ไม่ต้องสืบเลย เป็นพระที่งามยิ่งนะครับนี่ครับผิวพรรณต่างๆดูแล้วมีความสุขนะครับ เนียนตามากๆนะพี่น้องที่เคารพแต่ใครศึกษานี่ครับ นี่ กลีบบัวจะสวยงามมากอย่างนี้นะครับเหมือนพิมพ์พระรอดหน้าใหญ่เลยเห็นไหมครับนี่ครับกลีบบัว งดงามมาก นี่ครับค่อนข้างใหญ่นะครับ การวางมือวางแขนนะครับสมดุลมากๆเห็นไหมครับ นี่องค์พระ นะครับ สวยงามเห็นไหมครับการวางแขน งดงามมากๆนี่ครับนี่คือด้านข้าง เป็นไงครับผิวพรรณ เห็นแล้วละลายหัวใจเหลือเกินนะพี่น้องที่เคารพ นี่ครับ ด้านหลังมี กระเทาะออกมาก็จะเห็นเนื้อในนะครับที่เป็นส่วนผสม ของเนื้อพระเห็นไหมครับนี่ครับ สวยงามมาก นี่แหละครับธรรมชาติจริงๆเลย นะครับด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของ รูนะครับที่งัดออกจาก งัดพระออกจากแม่พิมพ์เห็นไหมครับ รูจะต้องแบนเล็กอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่าจะต้องแบนเล็กถ้าเป็น กลมๆใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเกนะพี่น้องนี่ครับต้องแบนเล็กอย่างนี้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูจุดอื่นด้วยนะครับดูจุดอื่นด้วยดูธรรมชาติดูเนื้อ ดูพิมพ์นะครับ นี่ครับงดงามมาก ด้านหลังเราจะเห็นว่านี่ครับด้านหลัง ผิวพระเดิมๆเป็นแบบนี้แหละครับนี่ครับ ทวด97นี่ครับ เนื้อ สวยมากนะครับองค์นี้เดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ ถ้าอยู่ในมือสายตรงส่วนใหญ่ก็6 ถึง 7 หลักเลยนะพี่น้องที่เคารพนี่ครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับพระสภาพแบบนี้ นี่ครับ สวยไหมพี่น้องที่เคารพนี่ครับ เช้าๆเอามาให้ FC ดูนะครับมีความสุขด้วยกันครับสำหรับขอพระเครื่องที่ชอบ นะครับพระแบบ เดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดดีไม่มีวันตายนะครับเป็นพระนิรันตราย นะครับ แล้วก็เป็นพระที่อยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดกาลและตลอดไปด้วยนะฮะ โดยเฉพาะใครมีก็ถือว่านอกจากจะมีผลนะครับในเรื่องของความคุ้มครอง นะครับพุทธคุณแล้วก็ยังมีผลในเรื่องของเป็นทรัพย์สินในอนาคตได้อีกต่างหากนะพี่น้องที่เคารพ ชอบศรัทธา มีใจอยากได้ดูเป็นนะครับก็ จัดได้นะครับยินดีนะครับคุยกันได้เลย